สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Number 5 5 นักมวยปล้ำที่เคยผ่านโอลิมปิก นักมวยปล้ำมากมายหลายคนนะครับ ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักมวยปล้ำธรรมดา แต่บางคนยังเคยเป็นนักกีฬามีฝีมือมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นนักมวยปล้ำสมัครเล่น ยกน้ำหนัก ยูโด หรืออะไรก็ตามนะครับ บางคนอาจจะเคยแข่งเพียงในระดับเล็กๆ เท่านั้น แต่บางคนก็ประสบความสำเร็จถึงขนาดสามารถเข้าไปแข่งขันในงานกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างโอลิมปิกได้ ก่อนอื่นนะครับต้องขออธิบายก่อนว่ามวยปล้ำสมัครเล่นกับมวยปล้ำอาชีพเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร มวยปล้ำอาชีพหรือ professional wrestling นะครับเป็นการแสดงที่มีบทบาทการพูดคุย และเป็นกีฬาเพื่อความบันเทิงนะครับ ส่วนมวยปล้ำสมัครเล่นหรือ freestyle wrestling จะเป็นการแข่งขันจริงๆนะครับซึ่งเป็นกีฬาพื้นฐานของอเมริกาและได้รับความนิยมค่อนข้างมาก ทั้งสองอย่างเนี่ยมีสิ่งเดียวที่เหมือนกันก็คือการกดไหล่คู่ต่อสู้ให้ติดพื้น 3 วินาที ถึงจะเป็นผู้ชนะนะครับผมเอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับ 5 The Iron Sheik The Iron Sheik นะครับได้เข้ามาฝึกเป็นนักมวยปล้ำอาชีพภายใต้ Greatness Wrestling Camp ในการฝึก skill การเป็นนักมวยปล้ำนะครับและยังเป็นคลาสเดียวกับแชมป์โลก 16 สมัยอย่าง Ric Flair อีกด้วย The Iron Sheik นะครับเป็นนักมวยปล้ำชาวอิหร่านเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ ที่ได้แชมป์ WWF World Heavyweight Champion ในปี 1983 รวมทั้งยังได้เข้าสู่ WWE Hall of Fame อีกด้วย โดยเรื่องราวในการเข้าแข่งขันโอลิมปิกของเขานะครับเริ่มขึ้นในปี 1968 The Iron Sheik นะครับได้เข้าร่วมกับทีมอิหร่าน Greco-Roman Wrestling เพื่อเข้าร่วมโอลิมปิกที่เม็กซิโกซิตี้นะครับหลังจากที่การแข่งขันจบลงเนี่ย The Iron Sheik ครับก็ย้ายเข้ามาอยู่ในสหรัฐอเมริกา และผันตัวมาเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมมวยปล้ำของอเมริกาในปี 1970 และ 1971 ซึ่งเขาเนี่ยสามารถทำให้ทีมมวยปล้ำของอเมริกาคว้าเหรียญทองของโอลิมปิกไปได้นะครับผม อันดับ 4 Chad Gable Chad Gable ได้เข้าสู่ WWE ตั้งแต่ปี 2013 นะครับ โดยเข้ามาฝึกใน Performance Center ที่ฟลอริดานะครับ และได้ขึ้นปล้ำครั้งแรกใน NXT ปี 2014 เส้นทางของ Chad Gable เนี่ยดูจะไปได้ดีในลีกแท็กทีมนะครับ โดยเขาได้แชมป์ NXT Tag Team Champion โดยจับคู่กับจอร์ซันจอแดนในนามของ American Alpha ก่อนจะขึ้นค่ายหลักมาในปี 2016 และได้แชมป์ SmackDown Tag Team Champion โดยจับคู่กับจอร์ซันจอแดนอีกเช่นเดียวกันนะครับ รวมทั้งยังได้แชมป์ Raw Tag Team Champion โดยจับคู่กับบ๊อบบี้รูทนะครับ หรือว่าโรเบิร์ตรูทในปัจจุบัน แชดเกเบิลเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำไม่กี่คนนะครับที่สามารถคว้าแชมป์แท็กทีมของทั้ง 3 ค่ายของ WWE ได้ โดยเรื่องราวในการแข่งขันโอลิมปิกของเขานะครับ เริ่มจากแชดเกเบิลเนี่ยได้เริ่มฝึกมวยปล้ำสมัครเล่นตั้งแต่มัธยมนะครับในมินนิโซตาและชนะการแข่งขันตั้งแต่ปี 2004 ครับ จากนั้นเนี่ยในปี 2012 ครับเขาก็ผ่านการคัดเลือกเข้าไปแข่งในโอลิมปิก ในกีฬาประเภทมวยปล้ำสมัครเล่นชายรุ่น 84 กิโลกรัมนะครับ แชดเกเบิลสามารถเอาชนะในรอบแรกไปได้ แต่ก็แพ้ในรอบ 2 โดยแพ้ให้กับพราโบที่มาจากคิวบานะครับผม อันดับ 3 รอนด้า เราซี่ รอนด้า เราซี่นะครับเข้ามาใน WWE ตั้งแต่ปี 2018 เธอปรากฏตัวใน Royal Rumble 2018 แต่ว่าแมตช์แรกของเธอในวงการมวยปล้ำอาชีพคือใน WrestleMania 34 หลังจากนั้นนะครับเธอก็สามารถคว้าแชมป์ Raw Women Champion ในศึก SummerSlam มาเป็นแชมป์เส้นแรกของตัวเองใน WWE หลังจากที่เธอครองแชมป์มาอย่างยาวนานถึง 231 วันนะครับ เธอก็เสียแชมป์ในการปล้ำสามเส้าใน WrestleMania 35 รอนด้า เราซี่นะครับเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ได้แชมป์ทั้งของ UFC แล้วก็ WWE โดยเรื่องราวการเข้าแข่งขันโอลิมปิกของเธอนะครับ เริ่มจากเธอเนี่ยฝึกยูโดมาตั้งแต่อายุ 11 ปี จนกระทั่งอายุ 17 ครับ เธอก็สามารถผ่านการคัดเลือกไปแข่งขันโอลิมปิกในปี 2004 ในประเภทยูโดหญิงรุ่น 63 กิโลกรัมนะครับ แต่ก็แพ้รอบแรกไปอย่างน่าเสียดาย แต่ในปีเดียวกันครับ รอนด้า เราซี่ก็คว้าแชมป์ทัวร์นาเมนต์ World Junior Judo Championship มาได้ ต่อมาในปี 2008 ครับ รอนด้า เราซี่ผ่านการคัดเลือกเข้าแข่งขันโอลิมปิกอีกครั้ง และสามารถคว้าเหรียญทองแดงไปได้ ทำให้เธอกลายเป็นคนอเมริกันคนแรกที่ได้เหรียญจากกีฬาประเภทยูโดหญิง นับตั้งแต่ปี 1992 นะครับผมอันดับ 2 มาร์ค เฮนรี่ มาร์ค เฮนรี่เนี่ยเข้ามาใน WWE ตั้งแต่ปี 1996 นะครับ แล้วเขาก็ได้เป็น WWF European Champion นะครับ เป็นแชมป์เส้นแรกของเขา ต่อมาก็กลายเป็นแชมป์ ECW ในปี 2008 และกลายเป็น WWE World Heavyweight Champion ในปี 2011 ซึ่งการเป็นแชมป์โลกนี้นะครับทำให้เขาเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำชาวแอฟริกันอเมริกันคนที่ 4 ที่ได้แชมป์โลกของ WWE ในปี 2018 นะครับเขาก็ได้เข้า WWE Hall of Fame เป็นที่เรียบร้อย ส่วนณปัจจุบันนี้ มาร์ค เฮนรี่ได้เซ็นสัญญาทำงานอยู่กับ aew การเข้าแข่งขันโอลิมปิกของมาร์ค เฮนรี่นะครับเริ่มจากในช่วงมัธยมเนี่ยมาร์ค เฮนรี่ได้ถูกศาสตราจารย์ด้านกายภาพวิทยาที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสนะครับและยังเป็นอดีตนักยกน้ำหนัก มาชักชวนให้มาร์ค เฮนรี่เนี่ยฝึกการยกน้ำหนักแบบโอลิมปิกสไตล์จนกระทั่งปี 1992 ครับมาร์ค เฮนรี่อายุได้ 19 ปี เขาได้ผ่านการคัดเลือกเข้าไปแข่งขันโอลิมปิก ซึ่งครั้งแรกเนี่ยเขาได้อันดับที่ 10 ในกีฬาประเภทยกน้ำหนักรุ่น Super Heavyweight Class ในปี 1996 ครับ มาร์ค เฮนรี่ได้เข้าร่วมโอลิมปิกอีกครั้งด้วยความสูง 6 ฟุต 4 และหนักกว่า 188 กิโลกรัมทำให้เขาเป็นนักกีฬายกน้ำหนักที่ตัวใหญ่ที่สุดที่เคยมีมานะครับ แต่น่าเสียดายที่เขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่หลังทำให้ไม่สามารถยกน้ำหนักตามปกติได้ ถึงแม้เขาจะไม่ได้เหรียญในการแข่งขันโอลิมปิกนะครับ แต่ฉายาแข็งแรงที่สุดในโลกนั้นไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย เพราะเจ้าตัวเนี่ยคว้ารางวัลแชมป์ยกน้ำหนักมาแล้วมากกว่า 16 รายการ และเป็นรายการใหญ่ทั้งสิ้นภายในระยะเวลา 7 ปี อันดับ 1 เคิร์ต แองเกิล เคิร์ต แองเกิลเข้าสู่ WWE ในปี 1996 ครับ และเซ็นสัญญาในช่วง 1998 และได้ปล้ำออกทีวีในช่วงเดือนมีนาคมปี 1999 ในช่วงปี 2000 เนี่ย เคิร์ต แองเกิลได้แชมป์ European ครับ Intercontinental รวมทั้งเป็นผู้ชนะ King of the Ring และจบท้ายปีด้วยการเป็น WWF Champion ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่มาก ปีเดียวได้แชมป์ถึง 4 อย่าง เคิร์ต แองเกิลประสบความสำเร็จด้วยการเป็น World Heavyweight Champion 1 สมัยครับ WWE Champion 4 สมัย WCW Champion 1 สมัย และจบลงด้วยการเป็น Hall of Fame ในปี 2017 การแข่งขันโอลิมปิกของเคิร์ต แองเกิลนะครับต้องเผชิญความยากลำบากอย่างมาก เพราะในขณะที่เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกปี 1996 นะครับเขาได้รับบาดเจ็บที่คออย่างรุนแรงทำให้กระดูกสันหลังส่วนคอของเขาเนี่ยแตกถึง 2 ชิ้น หมอนรองกระดูกเคลื่อนที่ 2 ชิ้น และกล้ามเนื้ออักเสบอีก 4 ที่ อย่างไรก็ตามนะครับเคิร์ต แองเกิลสามารถผ่านการทดสอบ และใช้เวลา 5 เดือนหลังจากนั้นในการพักฟื้น ในโอลิมปิกนะครับเคิร์ต แองเกิลสามารถลงแข่งขันได้ ถึงแม้ว่าจะต้องมีการฉีดยาลดความเจ็บปวดที่คอหลายครั้งก็ตาม แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้รับรางวัลเหรียญทองนะครับจากการแข่งขันมวยปล้ำสมัครเล่นประเภทเฮฟวีเวท 90-100 กิโลกรัมทั้งที่มีอาการบาดเจ็บ นะครับผมโดยพื้นฐานแล้วนะครับนักมวยปล้ำอาชีพทุกๆคนเนี่ยจะมีความสามารถด้านกีฬาเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ ยกน้ำหนัก กายกรรม หรืออะไรก็ตามนะครับ เพราะในการที่นักมวยปล้ำคนหนึ่งเนี่ยจะขึ้นปล้ำได้ต้องอาศัยทักษะและเทคนิคที่มากกว่ามวยปล้ำเพียงอย่างเดียว เพื่อทำให้การต่อสู้ของเรานักมวยปล้ำอาชีพบนเวทีเนี่ยดูสมจริง บางคนก็มี skill ที่เก่งนะครับ บางคนก็กลางๆ หรือบางคนยังหัดเรียนรู้อยู่ ซึ่งทักษะด้านกีฬาเนี่ยยังไงก็มีความสำคัญต่อการเป็นนักมวยปล้ำอาชีพอยู่ดี เอาละสำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มีอะไรพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะฮะ และยังไงผมจะรีบเข้ามาตอบให้เร็วที่สุด ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ